ดวงเป็นนาส่วนน่ะ
อีหยัง
มันเป็นปีละเทียมันมามันเป็นโย
อีเหลือเป็น
เออ แต่ปีละเทียสองเทียนั่นล่ะมันคิดจะเศร้ามันก็ยกคิดจะเป็นมันก็เป็นเขาก็ไปอยู่ตรงไหนก็เศร้าไป
ปลาคอมัน
เอาลองเอาลองชิมดิ
ปลาช่อน
เสียบป่ะ
สุดยอด ต้มปลาว่าแซ่บจังสิว่า
มากินเพิ่นเจ้า
เดี๋ยว ลงคลิปกัน
อีเหลือมันก็ปีละเทียสองเทียคือกัน ใครแบบได้ไปหาเขาเขาก็ดูดอกไห้
เป็นยังไง
คันนั้นบ่ไปทำมันจะผักคนอื่น
อืม
คันนั้นมันได้ไกล
มันไปโดดเมื่อไหร่มันสิเจ๊เป็น
คันนั้นอยู่ดีๆมันแตกเอาเองเห็นปะครับ
อืม
มันสิอักเสบมันสิ
เห็นมาแต่นานี่ใครอมงอยู่เจ้าเนี่ย
เอากินเผ็ดละล่ะ ก็ตอนก่อนมีกินเนาะตอนนี้ก็กินเผ็ดละล่ะ อย่า อย่าได้อ้ามือใส่นะ
หมูน้อยเอากินนะหมู หมูน้อย
กินหมูนอน
เดี๋ยวกินต้มปลาค่ะ
เจ๊ มันกินอะไรติดเผ็ด
จากมันเกี่ยวกินมันมันอยากกินอันนี้มันมันกินนะ
จำจำแซ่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 กินอ่ะ
เอาแต่เนี่ยปลาที่เผ็ดอยู่หรอกสี ก็ต้องซดน้ำเลย
เอาแต่เนี่ยปลาว่าเผ็ด
เผ็ดดอกแต่ทำไม
ระวังย่ายระวังกลางนั่นน่ะมีกลางมัน
ไปแล้วดิ มานั่งน้ำพิมพ์นี่เร็วมา เร็วมากินปลาเร็ว
กินอะไรข้าวเจ้าแล้วก็กินสิ
ฮะ
ข้าวเหนียวแล้วก็กินข้าวเจ้าแล้วก็กินสิ
นักข้าวเจ้าคุณล่ะ
เออแม่
ไข่เนาะ
อืม
กินข้าวเหนียวไปกับสิว่าวิ่งเถอะเร็ว
เมาอ่ะ
เมาข้าวเหนียว โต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  เก่งมากค่ะ นั่ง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 นะ
เป็นที่เหนียว
เอาข้าวเหนียวจำก้อนกินดีดีหมาตัวนั้นยำเอ็นเอาเอ็นเอา
กันนะ
ยังมากินว่ะ แซ่บป่ะยาย
แซ่บอยู่
ระวังกลางนะ ผู้เฒ่า
แม่นบ่
ตาดีอยู่ดอก
ตาดีก็เฮาเหมือนเดิม
เดี๋ยวมันโดนตีตึ๊ดตึ๊ด
เขาอยู่งานแต่งท่านน่ะแล้วถึงงานขอ
อืม
โอ้ เต้อืม
เดี๋ยว แต่กินอยู่หันสามสี่คน
งานบักโอ้
อยู่ข้างเฮียนเขานั่น
บักแจ๊กกับ
หยังหยัง
อืมกับบักไก่เหรอ
หยัง ไปพริกฝา
เอาอะไม่กิน
เอากินก่อนจักนี่กันจักเทกัน
ไทยมันก็ไทยมันก็สิปากมันมีจับ
มันจะไทยเบิดแอเหลือเหลือแต่ไล่จานแม่ถวยเตีย
จงพักกลางไว้ให้
ว่ายากหรอก
กินกลางเด้อจ้ะ
กินหัวปลาเถียงเด้อตี
ผักเป็นไง เขาผัก
เนื้อจะมีผักกับแก้ว
มีผักในมัก
อืม
ขาดผักว่าอะไรเขาเรา
แม่น
ขับทายยาก
เอามันก็ดีก็กันน่ะเนาะ
กินตำคนก็ไม่ได้กินมาเธอ
แต่ยายมาอย่าหามีเด้อลูก
หนูก็มาเก็บผักซี่ไม่กินกับบักอ้อยสาว
มันยาก
มีอยู่เลยเหรอ
เอาไม่กินนี่
เดี๋ยวบอกว่าต้น
ไอ้หมูหน่อยไม่กินเขา
ยามไหนแม่จะเศร้ามีลูก
ไม่น่ากินการ์ตูน
เอ้ยยามไหนแม่จะเศร้ามีลูก แม่เบื่อลูกแล้วไหม
กินมาไม่จานมันลงจมกลางไว้มัน ลูกกับลูกโพดลูกโพดอ่ะ
อืม
เราอีกก็ลงป่าหน้า
แม่อยากอยู่ตัวคนเดียวได้ไหม
มันจูได้
ไม่ได้อ๋ออยู่ตัวคนเดียวไม่ได้
ไม่เก่งเอง
แม่ไม่อยากมีลูกแล้วอ่ะ แม่ขออยู่ตัวคนเดียวได้ไหม
จบมือ ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องอยู่กับยายทิพย์มันก็คือกันอยู่
อร่อยไหมปลาช่อนใหญ่อร่อยไหมคะ
แซ่บไปกัน
สมกับที่น้องไปจับไหมน้องจับได้ปลาช่อนใหญ่ไหมคะน้องจับได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆไหม ต่อเบิงก่อน
อร่อยไหมแซ่บผสม
เบิ่งกันนะ คือบ่คือกันคือกันอิหยัง
ก้อยป่า
ตาปลา บ่ได้กินนั่นคือว่าน่ะ
มีบ่ล่ะมันดิบเด้นั่น
ฮะดิบอ่ะ
เออ
ก็บ่ขัวนะ โอ้ย
ดิบอย่าไปกิน
คือบ่ขัว
ขวามีอยู่เด้ออยู่พุ่น
นี่สิ
อาปากไหม
โอ้ยเดี๋ยวฉันเขาไม่เกินฉันเขาจะไปเหมารถตู้นี่
ใส่ขัวปลา
หนัง
คือว่ามีขัว ขัวปลานะ
ฮะ
ลาบขัวนะ
อืม
จิ้มมึงนะ
พี่มาบ่ขวดเด้
บ่ได้ขัว
ขวดเจ๊ขวดเจ๊เอาเอากินกินขวดขวดอยู่กินโน่น ถอยไปอย่างนั้นนี่ยานหยังปันนี่หรอ
ยังถูกไม่กินสิ
อืม อีหยังจะไม่กินปันนี่
พยาธิเราที่กิน
แม่น
ย่าง
แซ่บจ้ะ
ถือว่าอยู่ห้องขายมันแต่ว่าจำไว้ให้
ต้องเขาก็อุกเนาะ
โอเคเรื่องของเราจะให้ปันนี้
แต่รู้แต่ว่าทางว่ารู้แล้ว
เออ
มันก็ไกลกันเนี่ยแสงจันทร์
ตัวมันเลยนี่
ผู้ใหญ่เติมนะ
ไปอยู่ขาย
ทางนี้ไหมนี่นะตักน้ำมาสดนะ
หืม
ตักน้ำมาสด มาดูตาน้ำมาสด
มาเจ้า
เดี๋ยว
เก็บตึงเนี่ยเปีย โอ้ นี่ลูกโดดเนี่ย
แต่ให้ตัวสุนันตัวหลานมันจำมันจะ
ใส่ลูกโดด
แพ้ เผ็ดกับแพ้
เอาลูกโดดใส่น้ำมันพอดีเขาเนี่ย
หอมให้อะไรเหยนะ จำไปสองพันว่าหาพัน
เผ็ดนี่เป็นอะไรเหงื่อแตก
ก็หายไปจะหุ่นเลย
ย่างหมด
คือว่าเอาบักไส้ไม่กินกับ
หืม
ปากปาก
ลวกเลยบ่ลวกว่าเป็นยังไง
ดำไม่ได้มาแล้วเบิ้งคือจังหวัดละ อืม
คนกันดีมันจะ
แล้วหมายว่าทำคู่จังหวัดเราควมดำควมขาว
อันใด ผู้ลอยปลูก
คือว่า
ปล่อยมาทำแห้งเยอะอยู่หมอลำเนี่ย
หน้าดำดีบ้าง
เขาเป็นอยู่แต่ว่ามันดำ
จำเหมือนกับหน้าตาดีอยู่คือไทยหนี
เพิ่นเป็นน้องงานเลย แสงจันทร์มันนี่ก็ดำงามอยู่ดิ
ไปซื้อใส่ไว้ อันเดียวกันก็ร้านมันไม่ไหว
สั่งกินปลา ไปเจียว
อิ่มแล้ว
อิ่มละ เมีย เมียเมียมันกินบ่แซ่บดอก มันกินบ่ได้หลาย
ขี่รถลงกันลงตรงหน้า
โอ้ยเจ้าไปบ่ถือเขาจะเอาอืมถือนะ
เดี๋ยวไปมองกันมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ทงหน้า บ่ทันบ้านมีต้นอยู่ค่าอยู่ป่าหนึ่ง สวนหนึ่งเลี้ยวซ้ายลงทงหน้า เห็นรถจอดอยู่ รถเก๋ง
บ่แม่นรถหม่องใดมีรถเก๋งเลย
มีเถียงหน้านะ
รถเก๋งอยู่ที่รวย
บัดนี้ทางนั้นไม่ได้ออกก็เบี้ยในฮอตไอ้ป้าอ้อย ป้าสองป้า
โอ้ยไปทางเออรถแมคโครเขาน่ะเนาะ ไม่ได้ไปถึงนั่นเด้
แมคโคร แมคโครน่ะ
เอาหมอไปอีกย้อนน้ำไหลดูหมอ
เห็นรถแมคโครที่เขานี่มา
ไปเสนอไอ้ไปข้อทาง
คนละทางอันนี้ตรงมาเลยเนาะ ตรงมาเห็นบ้านหลังเดียวอยู่ตรงกลางตรงหน้าบ่
เห็นอยู่
บ้านสีไหน บ้านสีน้ำตาล
บ้านสองชั้นหลังเดียวไหม
บ้านไม้เนี่ย
บ้านเยี่ยวอยู่หัน
บ้านยกสูง
อืม
ไปมาหน่อย
ก็ ทัดไปหันน้อยเดียวตัวข่อยก็อยู่หันนะ
แต่ว่าไอ้มองนึงเดียวก้อนเดียวซ้ายก้อนเนี่ยก้อนเท่าบ้าน
เดี๋ยวลงไปปุ๊บมันสิมีน้องกกตาลที่เขาปลูกพริกกันมา
พอดีมันมีรถจอดเยอะเลยเลี้ยวซ้ายไปท่านหอดบ้านในหลังนั้นที่เราที่ไปถามน่ะเห็นรถจอดเยอะแมนมาไปแล้วมี รถ รถที่เอียงไอ้แต่คันหนึ่งสาไปกันอยัน
แปลว่าอั่น
ก็หันละห้างขาง
แปลว่าเพิ่นขี่น้ำถนนไปเลย
เจ๊แจ๊ขั้นหนึ่งอะข้างซ้ายอยู่ข้างกันนะ
อ่า เลยขี่ไป ไปเขาบ้านกระเบื้อง สวนป้าอ้อยสองสองป้า สองส่วน
แต่ว่าเพิ่นลงเส้นตะเวนตกเฮาอยู่
ก่อนที่ไอ้ปูนที่มาแม่สิ
ที่ว่ามันมีรถอีโคโจกอยู่หั่น เพิ่นเจ้าขี่น้ำทางไปตลอดเลยแม่นบ่บัดนี้ ไปซอดบ้านกระเบียงพุ่นติ
ไปบ้านกระเบื้อง ขี้หา
จะลงไปใส่โขกแตงหวานนี่บ่
เขาวัดนั้นใหญ่แด้ไม่ บ้านก็สั่งนี่ปูนในมันมีทั้ง มาจากบ้านกระเบื้องมัน ได้บ้านเขามาก็ว่าบ้านก็สั่งใช่ไหมบ้านปูน บ้านที่ถึงบ้านกับบ้านนั้นใหญ่นะ
ที่ว่าเพิ่นก่อสร้างมาทันแล้วนั่น
อ่า
เออ
เลี้ยวมีทั้งลงหัน
ทางลงทันหม่องสูงๆนั่น
อ่า
เพิ่นลงถือแต่เพิ่นไปบ่เห็นเฮา
ไปปะนี้ขี่ไปขี่ไปมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างหน้า
นั่น เออ
บ่ฮอดบ้าน ที่แรกว่าสิไปถามคนมานะบ่ได้ไป
เจ้าเดียวบ่เห็นรถติดรถก็จอดอยู่หั่นทุกข่อยก็เดียวเต็มคู่หนองเลย
พอดีมันมีรถคันหนึ่งอยู่ซ้ายมือก่อนถึงบ้านนะ เถียงหน้าคันหนึ่ง
อืม
มีไปอยู่ข้าก่อนที่ไปฮอดบ้าน
อืม
เลี้ยวซ้าย พาท้องหน้าบัดนี้
ปลาอยู่ข้างหม่องเฮาไปหนาข้างเฮาลงแต่ว่าเพิ่นขี่น้ำถนนไปพุ่น
ขี่ไปขี่มา ที่แรกสิไปถามนี่รถไอ้อีแตกมันจอดอยู่ ตัดที่มาแม่นมันมีรถ รถกระบะบ่มีก็เลยใส่ใจขี่ไปน้ำสร้างสวนดอย
อืม
สองสองสวน ถึงบ้านกระเบื้อง ไปถามยายเด้อที่แรกบ่ฮู้ดอก คุยไปก็ว่าไปไปบางอันมองบ้านไหน บ้านไหนเขาอยู่ทุ่งนาเลยนะ กี่ก้าวมาแล้วบัดนี้ ตอนแรกมาจากตอนมันบ้านเมืองย่าง เห็นบ้านยายนี่เปิดอยู่ ว่าสิถามบ่ถาม บดไปอีกไปออกเลยออกบดมามันยามโมง
อืม
สิถามอีกบ่มีคนมานี่บ้านกันนี่
รถจอดอยู่เสือสองคัน
บ่เห็นรถมีแต่รถเก๋งคันหนึ่ง เถียงหน้าคันหนึ่งตอนตอนนั้น
สวยอยู่บ่ยีวันต้มปลา วัน สวยอยู่บ่ต้มปลาสุกคือบ่ไปต้ม จงไปหั่นอยู่หุ่นสองหัวกับตอนไว้พอเยทวน
นี่ปลาช่อนใหญ่ๆอร่อยไหมปลาช่อนใหญ่ๆอร่อยไหม กินโลด กินกินกินให้อิ่ม ปีปีนั้นที่ว่าเองไปจับอยู่สามสี่คน ที่ไปทำอยู่บ้านนี่แต่ปลาช่อนอ่อยสวย ตัวใหญ่
บ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่
หลายหลายพร้อมหลายพร้อมหลาย
แต่มาตอนนี้ปลายปีที่แล้ว เอาพอ
ปลาปีนี้เด้อปลาปีว่าหั่นล่ะบ่มีปลาเก่าซ้ำน้ำหนองมันแห้งมีแต่ปลาใหม่
มันก็เลย
หนังทองตึงหนังตากะย้อน นั่งรถมาจนขนาดเย็นๆโตโตหนาวๆก็หาวเอาหาวเอา
คนมาไปยืนเบิ่งว่า
มันเงียบเด้
บัดสาลงอยู่ในเพราะว่าหลายเพิ่นหาไปยืนเบิ่งว่า
ปลาบัวนี่มันเงียบไปหมดเลย มันม่วนไปซื้อไปตั้งเอานี่บ่กล้าซื้อ
เห็นมันมาไปเบิ่งเนี่ยไปหาว่าแต่คือแม่น
มีปลานี่บ่มีแน่นอน
หาว่าก็บ่กล้าซื้อกันนะมันบ่ บัดสาลงให้นะเพราะว่ามีปลา
กับปีนั้นบูตุงเลยไปดู ที่ซื้อไม่กล้าซื้อแล้วทีนี้ก็กระชวนยาตะเอง ตะตะเลยบูตุงว่าป้า เอาแน่หน่อยที่ยังปลาหลาย
หายังทันกินต้มปลาเป็นเอาว่าปลาขาว
โอ้ยบ่รู้ดอกเอาไปกินรถ
เขาสิเอาให้กินดอก
บ่ซื้อเอาจักสองโลเนี่ยบ่ซื้อบ่ซื้อเอาไปรถ บ่ แล้วเว้าแบบนั้นมันบ่ดี
เออซื้อกะซื้อบ่ต้องมาแล้วได้ซื้อกะซื้
บ่ต้องว่าให้ไปกินซื้อบ่ต้อง
เออมันก็ได้ดักเอาเลย
เนาะ
เอาเลย
เอาเงินก็ท
มันมาแต่สิกินฟรีอ่ะ
บัวบัว
สาระอยู่นี่สิ อ๋อพูดอยู่หน้าบ้านนี่แปง
ที่
ค่ะ ขอดูด้วยหน่อย ขอดูด้วยหน่อย
ขอดู
ไปไหนไปไหนยายไปไหนยายมานั่งนี่
ไปน้ำยายท่าเหรอ
ล้างมือนี่นี่องค์อยู่นี่องค์อยู่นี่ ไปหลงเดินก็เลย
ออกไปอีกแล้วปิดประตูให้เขาปิด
กินเถอะเว้ยจะกินน้ำส้ม กินเอง
ฉันว่าอิ่มคือบ่ได้กิน
เรียบร้อย แซ่บ เปิดนี่ว่ะเปิดไฟ
จักแล้ว อัตโนมัตินั่นเลย
บ่ไอ้ใส่บ่เป็น ยามคืนเปิดไอ้เขาเอิ้นเปิดแฟลชนะ เปิดไฟฉายแล้วบ่ติด ต้องเลยนะ ติดบ่ เปิด
แดงไปส่งไม่ไม่คือ
อืม
นอนฝุ่นบ่
อิหยัง
ไปนอนฝุ่นสิ
ไปนอนบ้านแล้วคุณ
แป้ง
อ๋อเปิด เป็นไว้
ส่งไปสื่อ
เครื่องแรกได้ใส่ใส่มาบ่เคยนี่ งงอยู่เนาะ รอไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน
มันอยู่ ปลามันดี
ใส่ทานแซ่บเดียว
ไปล่างใช้ปลาวันน้อง
ด้อยบ่นะท่านใหญ่บ่เนี่ยซ้ำนี่บ่ ธรรมดาเต็มที่ใหญ่กว่านี้เนี่ย จักปีนึงเต็ม
น้ำน้ำแรง
ถ้ามันไอ้ออกลูกเต้าปีสิใหญ่เด้อนะ
เคียงหน้าก็ส่ำนี้ละ ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เติบใหญ่กว่านี้อยู่ สมัยก่อน
คันมันบ่เลี้ยงมันก็ใหญ่อยู่ขนาดว่าเลี้ยงเด้นี่ มันมีเลี้ยงลัดช่วงหนึงนั่น คันแม่นว่าบ่เลี้ยงเลยนี่สิมีแต่แม่ใหญ่ๆเลยนี่
ตัวใหญ่ประเดือประดา
อะไรหมูตัวน้อยมันตายบ่หรอมันตายตัวเดียว
โอ้ตายก็มี
เอาใส่ตู้เย็นไว้หมูมันตายหมูน้อยๆหมูมันตายถัง ต้มแซ่บไปได้อตัวเท่านี้
สมัย สมัย ก่อนนะครับไปถึงคนโตไอ้พี่ไส้เย่ซอยนะไปขุดไอ้หนองขุดหลุมสมัยก่อนขุดหลุม หน้าไอ้ตายยังไงตาเกิดปะ บ้านบินซ่า ขุดเอาก็ได้ซ้ำนี่ก้อย ก็ต้มกิน ขุดไปก็ได้ หลุมละสิบบาทสิบห้าบาทขุดหลุม ครั้งแรกเลยครั้งแรกก็ขุดกับตะมวนน้องบ่อนี่ หลุมละห้าบาท โศกหนึ่ง แต่ว่ามันขุดง่ายไปอย่างมันดินไส้น้องบ่อนะ ถ้าเป็นดินแกนเนี่ยขุดว่าได้เล็กหน่อย อยู่ปสามปสี่เนาะขุดกันสองคน แล้วก็ไปขุดรองนี่ หน้า ไอ้พญาล้านไอ้แถวหน้าตาแดงนะตาแดงเล็กแดงยอดนะ แล้วก็หน้าตะกะพี่บางนี่ทั้งนี้ รับจ้างที่ห้าทามหน้าแรงห้าทามให้คน ไผสิกดก็ฮะตั้งสิบบาทแล้วก็สิบห้าบาทยี่สิบบาท ก่อนคนดมไงยิ่งกำผอม พอยิงคำพี่ พอยิงคำพี่ไอ้ พอยิงแก้วไอ้พอบักไอ้จรุ่น สั่งซื้อ เทียละยี่สิบตัวยี่สิบห้าตัว สองบาทห้าสิบ หน้าแรงเพิ่นที่เพิ่นที่ซื้อนะหน้าแรง เพิ่นเป็นพ่อค้าเด้เพิ่นยังมีพ่อค้าขายงัวควาย ไอ้ขาควายนี่ อยู่ทางนี้ไอ้ สดเลือดแล้วมือกอบไปกินเลือดควายไหมเลือดงัว กอบไปได้กอบกินได้ กินเลือดสดๆแล้ว
สุกแล้วนั่นท่านเลี้ยงสิ เห็นบ่
ก็ดี ทานหมดก็พอดีนะ โอเคไป ต่อกันไหม หานาที
ยางหัดของ